สวัสดีครับผม มื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะครับผม ก็มาพ้อกับนี่แหละครับผมอันมองเฮ็ดงานมองใหม่นะครับผม มองเก่าอันเสร็จไปเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลย มื้อนี้อาจสิแล่นงานบ่ได้ผมก็เลยมาถ่ายคลิปอัน ให้เบิ่งสั้นๆนะครับผม ก็ คุณปู่ก็ ขุดกองดินไว้แล้วเนาะ ก็สิ นี่ครับรถมันติดลมนะ ติดลมก็เลยมาบ่ได้ก็เลยมาถ่ายแค่ คลิปนี้ให้เบิ่งนะครับผม ก็ มื้ออื่นนะครับผมสิมาลุยอันถ้าฝนบ่ตกนะครับผม ถ้าฝนตกก็คงบ่ได้มานะครับ คุณปู่ก็จอดนิ่งอยู่นี่แหละแค่ <laughs> มื้อนี้คุณปู่ พักผ่อนนะครับเฮ็ดงานบ่ได้มื้อนี้นะ แล้วอัน มื้ออื่นมื้อฮื้อเนี่ยครับถ้าได้เฮ็ดงานเดี๋ยวผมสิมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกรอบนึงเนาะ มื้อนี้ก็ให้เบิ่งแบบว่า เป็น อันนั้นซื่อๆเดี๋ยวผมจะขึ้นไปแต่ว่าขึ้นบ่ขึ้นอันนั้นหรอกครับสิถ่ายเบิ่ง ต้นๆนี่แหละครับนี่ครับ นี่ มื้อนี้คุณปู่จอดนิ่งเลยครับเงียบสงบ ก็สิให้เบิ่งบรรยากาศแถวนี้เนาะ เนี่ย ข้างหน้าข้างๆคุณเป็นสวนยางนะครับผม ที่ปลูกนี่ก็เป็น มันสำปะหลังเนาะ คุณปูนะ สภาพคุณปูก็เป็นแบบนี้แหละครับผม กับที่ใหม่งานใหม่ นี่ได้แปลงที่เข็นดินกองๆอยู่นั่นนะครับผมรอบๆแค่นี้แหละ อันนี้เป็นที่ที่ว่า นั่นเขาเจ้าอันนั้นนะ ก็เลยว่า โอ้ ครับ นี่ครับ บรรยากาศที่ใหม่ แกเพิ่นก็บ่มาดอกนี่ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งบ่โดดนะครับผมประมาณ เล็กๆน้อยๆนะครับผม พอหอมปากหอมคอเนาะ อันจิต เห็นไหมครับผม ประมาณนี้แหละครับผมเนาะกะทีแล้วเรานี่ ให้ทายเบิ่งแค่นี้ <laughs> <laughs> มีเจ้าทินแซวครับ <laughs> พี่น้อง เจ้าทินมาแซว เราไปซีดเบ็ดมานะ <laughs> จักหน่อย โอเคนะครับผมกะวิดีโอนี้กะ ขอจบไว้แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยวยังไงอันถ้าเฮ็ด เขาเจ้าเฮ็ดงานเฮ็ดหยังเดี๋ยวผมสิมา ถ่าย ให้มืออื่นนะครับผมเดี๋ยวสิถ่ายมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึงนะครับผมเนาะ นี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปแน่นะครับผมและอย่าลืม กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปวิดีโอเทื่อต่อไปนะครับผมครับผมสวัสดีครับผม